ติ๊กต็อก ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพทั่วโลกและทั่วไทยครับ วันนี้ผมนั่งอยู่ที่เกาะหลีเป๊ะ ประเทศไทย แสงด้านนี้ มาจากทิศตะวันออกครับอยู่ทางโน้น ผมก็นั่งกับพวกผมนะครับ พี่ประดิษฐ์อาจจะมืดหน่อย <laughs> เพราะพี่เขามืดอยู่แล้ว พี่ประดิษฐ์นี่เป็น ชาวหลีเป๊ะดั้งเดิมอยู่นาน แต่นามสกุลซิเดนะครับเพราะนั้นก็ทักทายพี่ประดิษฐ์นิดนะครับสวัสดีครับพี่ครับ อยู่นี่นานแล้วยัง
นานแล้วครับ
เออนานแล้วนะ วันนี้ก็ขอบคุณมากที่มาช่วยเสริมรายการ ผมอดีตนายอำเภอป่าตองนะเนี่ย ก็มานั่งอยู่สถานที่นี้ ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพปัญหาของเกาะหลีเป๊ะปัจจุบันก็เหมือนกับป่าตองสามสิบปีที่แล้ว ที่ผมเป็นหัวหน้าบริหารเมือง คือระบบราชการเนี่ยแทนที่จะสงสารคนแบบพี่ประดิษฐ์เนี่ยนะครับ ก็พอเขาเจริญแล้วก็มีรายได้เข้ามามีงานทำมีเรือรับจ้าง แล้วพี่ประดิษฐ์ทำอะไรครับ
รับจ้างนะครับ
อ่ารับจ้างทั่วไปเนี่ยนะ แล้ววันวันหนึ่งได้เท่าไหร่ตอนนี้
มันก็ ลูกค้าเยอะแล้วก็มันได้มั่งลูกค้าน้อยนะครับได้น้อย
อ่า ในเกาะต่างๆของภูมิภาคอันดามันนี่นะครับ ท่านที่เคารพครับ มีทั้งพี่น้องประชาชนชาวไทย มีทั้งไทยมุสลิมที่เป็นมานานแล้ว แล้วก็ปัจจุบันนี้ เขาก็มีรายได้ประจำวันเนี่ยมากขึ้นตามลำดับ แม้ว่าในช่วงโควิดเนี่ยเขาก็ชักจะย่ำแย่ วันนี้พี่ประดิษฐ์เองก็ต้องมานั่งเฝ้าเรือเฝ้าอะไรต่างๆ ผมก็ มีบรรยากาศเหมือนเหมือนที่กัมบาลาภูเก็ตป่าตองอะนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันเลย ทำให้เราต้อง ตั้งข้อสังเกตไว้ว่าอำนาจรัฐไทยเนี่ยพอก็จริงแล้วเนี่ยไม่ได้มีความประสงค์จะมาส่งเสริมหรอกครับ พออยู่ๆมาตรวจเอานี่ผิดอีกแล้วเอานั่งร้านกาแฟอยู่บนหาดทรายเดี๋ยวกรมเจ้าท่ามาบอกน้ำทะเลท่วมถึงเอาไอ้ดีเอสไอก็มาอีกแล้วยกขยงกันมาตั้งแต่ สามสี่ ปีที่แล้วคณะปฏิวัติมาก็มา ต่อจากนั้นก็หายไปชุดใหม่มาอีกล่าสุดเนี่ยครับพลตำรวจเอกโจ๊กหวานเจี๊ยบ ก็มาอีกแล้วจะมาตรวจตรงโน้นตรงนี้ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่แทนที่จะมาส่งเสริมเขาหรือโปรโมชั่น มันกลายเป็นมา controller เพราะฉะนั้นวันนี้ผมมาถึงสถานที่จริงแล้ว ก็ยืนยันว่า กระทรวงการท่องเที่ยวพรรคภูมิใจไทยคุณอนุทินชาญวีรกุลอย่ามาควบคุมเขามากเถอะปล่อยให้เขามีเสรี จะรีดจะไถตรงไหนตกลงกันให้เรียบร้อยไม่ใช่ว่ารีดไถไปอีกชุดอีกชุดก็กลับมาวันนี้นี่นะครับ พี่ประดิษฐ์เป็นพยานปากเอกสำคัญที่มาช่วยให้การท่องเที่ยวที่เกิดจากน้ำพักน้ำแรงของคนไทยในอดีตมาเสริมประเทศนี้ให้ทั่วโลกเขา